สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเอ้าจานน้อย มันเป็นอย่างนั้นนะ อยู่กับอาจารย์หน่อยครับอยู่กับ พี ซี ร้อยยี่สิบห้านะครับ อยู่กับเจ้าฟันหลอครับ เหลือฟันซี่เดียว โอ้ สงสัยงัดเอ่อตอนี่ครับ งัดไอ้รากไม้ไอ้ไม้ต้นข่อยครับ มันหายหมดเลย ปลาเสาครับ เออแรง ใครขับเนาะนี่ ปลาเสาหรือเปล่าป้าสวัสดีครับป้า เอาไปเอาไป อ่ะอยู่แล้วครับล้อหน้า จมล้อหน้า พูดทางโหดแท้ นี่ ทางโหดมากเลยครับ ลงไหนนี่ สามสิบเที่ยว เดี๋ยวมาซื้อดิน ซื้อดินไปลงตรงนี้เองนี่ นี่สวนสวนตัวเองอยู่นี่ ยังเลยครับยังไม่มีงานเลย โอ้ อ่ะส่งหน่อยครับอันหน่อย อู้แรง อู้ไม่อยู่ครับ โอ้ แรงมากครับ ปลาเสา สุดจัดครับปลาเสา <laughs> มันหลอแล้ว <laughs> จาน ฟันไปไหนหมด
มันหมดหมด
โอ้ นี่ครับสวัสดีครับจานน้อย
เจอแล้วไปลูก สวัสดีครับ
ดินสวยอ่ะจะให้แซกมาซื้อดินหน่อยครับ
เจอละสองร้อยพี่
โอ้ยเดี๋ยวไปลง สวน เที่ยวละสองร้อยจัดไปครับ จานหน่อยนี่กะว่าจะให้รวยเลยใช่ไหมนี่
คนกันเองครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าทางไม่อยู่เลยป่ะ
ครับ
โอ้
ให้รถเสียนิ่มมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวแซกมา เอ่อแซกจะมาซื้อดินอาจารย์หน่อยไปลงสวนครับ ประมาณห้าสิบเที่ยว ฮะ
โดดไม่โน่
เอามันตกนี่แต่ก่อนมัน แต่ก่อนมันอยู่เลยเนาะ โอ้แสดงว่าเป็นกับเอ่อ ลูกสูบป่ะเปลี่ยนลูกสูบใหม่ป่ะ เปลี่ยนแต่ซีนนะ แต่ก่อนมันไม่ตกนะครับนี่จะเป็นเหมือนเจ้าเขียวมรกตแล้วครับรถอาจารย์หน่อย เปลี่ยนซีนกระบอกทุกตัวเลยป่ะ ทำสีใหม่ด้วยครับนี่โอ้ลอกแล้ว สียังไม่แห้งนี่ลอกแล้ว <laughs>
โอเครีบ
ตะแกรีบ คนใช้ตกอีกแล้วครับ มืดตึ๊บ ตรงนี้กี่ไร่ครับอาจารย์
ห้าไร่ครับ ขุดทั้งหมดเลย
หาไร่ขุดทั้งหมดเลย โอ้พระเจ้า
ขุดดินขายทั้งหมดเลย
โอ้พระเจ้า พระเจ้าจอดยอดมาก เดี๋ยวเราจะถมที่ของเราครับตรงนั้นประมาณ ห้าสิบเที่ยวครับ เซ็นไว้ก่อนได้ไหม เซ็นก่อน
ได้ยาก
ไม่ยากครับ จานหน่อยนี่ไม่ยาก
โอเคบอกว่าไม่ยากให้แต่ลูกน้องมีงานทำ
แก้ว นี่ครับ ผมจะมาวิ่งอยู่ทีมนี่แหละมาวิ่งก็ไม่ได้ตังค์หรอก เพราะว่าเป็นหนี้เท่าแก่ครับ
เฮ้ยพอแล้วมันหมด เฮ้ย
<laughs> เป็นหนี้เท่าแก่อยู่ประมาณ สองแสนกว่าบาทครับ ต้องมาวิ่งใช้หนี้ เพราะว่าหน้าฝนเรา ไม่มีที่วิ่งครับต้องมาหาอาจารย์หน่อยแล้วครับหน้าฝน ต้องมาพึ่งบารมีอาจารย์หน่อยครับ อาจารย์หน่อยคงไม่ว่าเนาะ
เป็นไรหรอกพี่เอาแต่รถติดหนี้ครับตอนนี้
ตอนนี้อาจจะรถติดหนี้เนาะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้รับแต่รถหนี้นะรถเจ้าอื่นไม่รับครับ วิ่งไกลพอสมควรครับโคกระเหย หน้าฝนก็ทำใจเนาะ ทำงานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก
เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว
นี่ครึ่งวันก็ฝนตก
ผู้รับเหมามาแล้ว
ผู้รับเหมารายใหญ่ครับ อ่าบ่อลูกนี้ก็อาจารย์หน่อยเป็นคนขุดนะครับ บ่อเสียกังโอ้น้ำเยอะ เนี่ยถ้ามีไอ้ ที่ลงอ่ะ สูบน้ำเอาอีกได้เลยนะนี่ ไม่พูดถึงหน้าแรงอ่ะ เนาะ กั้งบอกให้ขยายไปตรงนี้นี่
มันนี่นู้นมันมีอะไร
อืม
ไอ้ที่ตามพื้นที่จ้ะ
ขยายเลยกั้งบอกให้ขยายได้อยู่ ขอให้ตนมีที่ลงอ่ะ
ปลาสาวมาตัวขนาดอยู่ ตัวอะไรวะใส่
กระเซก
อัดลงเลยเลย
เย่ว่าอัดตีฟลอรอเลย ธรรมดาเนี่ยแหละ
สะพายเดา
ฮะ
เดา เมื่อเรียเลยน่ะ
อืม อู้นี่ครับ เป็นกระซีนบ่
น่าจะสิ้นลูกสูบตัวยกไง นี่เมียน่ะเลยเมียไหนเนี่ย
เมียนอะไรลูกสูบอะ
เจ็บอ่ะ
แต่ลูกสูบข้างตุ้งประโดมันหนูอยู่
อันนี้มาโปรซีนลูกสูบโน่ไง
บ่ ไอ้นั่นเปลี่ยนลูกสูบไม่อยู่ เปลี่ยนใหม่ทั้งซีนบนแล้วก็ซีนลูกสูบ ลูกสูบอะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่อยู่ แสดงว่าไม่ได้เป็นกับแพรของตะตุงเนาะเป็นกับซีนเหมือนกันนี่เนาะ
มันกระเท
เนาะ เพราะตัวนี้มันตกเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนมันไม่ตกนะนี่
โต๊ะไปก่อน
ฮะ อยู่ยังไงอยู่ยังไงเลยเนาะ อ่ะมาแล้วครับเซ็กผมเซอร์ครับ เอ้าขนมใครตกนี่ เรียบร้อยครับ อยู่แล้ว มาลายนี่
เที่ยวไงของเราอ่ะ
ฮะ
เที่ยวเราอ่ะ
ทำไมเสียงมันก๊อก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 เนี่ย ใคร อ้าว เสียงก๊อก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 
เที่ยวเราอ่ะ ได้อยู่ ประมาณได้
ห้าร้อย ออกไปเติมตรงเนี้ยปั๊มชมพูก็ได้
นี่ตรงไหน
ถ้ามันเข้าทางไหนนั่นได้ไหมจมไหม
เข้าได้
จมไหม
เข้าเข้าในเข้า
ไม่ไม่เย่อย่างเงี้ย แท็ก เข้าได้ไหมมันมีเทรลเลอร์จอดอยู่ ทับต้นกล้วยเนี่ยก็ได้ ต้นกล้วยทับได้เลย ไป โอ้ไม่แรงครับอยู่อยู่ สู้ปลาเสาไม่ได้ครับ ปลาเสาแรงกว่าครับ ทางนี้สุดยอดเลยครับทาง มาแล้วครับเซกิ สอกันช่างครับ เอ โอ แปด เช่นกันครับคันนี้ เอ โอ แปด ซี ปั๊มสายครับ เดี๋ยวเรามาดูความแรงครับว่าจะผ่านตรงนี้ได้ไหมครับนี่ คันใหม่ๆเลยครับนี่ แต่ทางออกโหดมากครับ ทางออกนี่ถ้าฝนตกมานี่จบข่าวนะครับนี่ วิ่งไม่ได้แน่ครับ เพราะว่าอยู่ลึกครับ นี่ครับกันชนต่ำๆแบบนี้นี่อันตรายครับหน้าฝน <laughs> เอ่อแปดสิบสามหมื่นครับคันนี้เฮ้ยเก้าสิบสามหมื่นขออภัยครับ โอ้โดดมันกบเลยครับ ไหวไหมไหวไหม โอ้อยู่ครับ ไม่ไหวครับ ตรงนี้จะเป็นคันนานะครับ ถ้าเป็นคันนาเนี่ยจะไม่อยู่ครับ เยี่ยมเลยละพี่ เอาสุดคันเร่งเลย <laughs> นี่ครับทางเข้าทางออกก็ต้องรอกันนะครับ นี่ครับคันนี้จะเป็นพี่กับน้องนะครับ ออกมาคันนั้นจะออกมาก่อนครับ ส่วนเจ้านี้จะเล่นก่อนนะครับเจ้านี้ขายไปรอบนึงแล้ว ขายเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ครับไปเอาเครื่อง เจ โอ แปด ซี มาครับ ลบน้อยลบน้อยลบน้อย ลบน้อยลบน้อย บึบอยู่ครับ เรียบร้อย โอ้ ลบลบแค่ร่องเดียวอ่ะตรงนั้นอ่ะ นู่นไหน ไป ไปไปไป โอ้แรงครับแรง เดี๋ยว โอ้ไม่ไหวครับ ตรงนี้นี่อยู่ทุกคันเลยครับ โอ้ใจเย็นลูกเป้ ใจเย็นครับใจเย็น โอ้ มิดล้อเลยครับ เย่แล้วเย่แล้ว ล้อหายล้อหาย <laughs> ต้องเปลี่ยนที่ขุดใหม่ครับ ตรงทางตรงนี้นี่น่วมมากครับ นี่ อยู่เลยครับนี่ โอ้น้ำออกเลยครับ เอาเสียแม็กสวัสดีครับ โอ้ เป็นไรอีกแล้ว
รถรวม
ไฟตันน้ำมันช็อต โอ้คันนี้นี่เต็มลำครับ สนั่นเลยนี่ก็เตเรบเลยคันนี้ ฮะ เสื้อเฮฟเสื้อเฮฟ เจ้าของเคยมาบอกหวยบ้างไหมนี่ ฮะ
มองไปแล้วไปเลย
<laughs> เอาท่าไหนนี่
มวยมวยอ้างลัง
<laughs> นี่ครับทางออกทางนู้นครับแต่หันหน้ามาทางนี้นะ จะไปยังไงครับนี่ โอ้ย โอ้ นึกว่าจะออกได้ครับ <laughs> ต้องถอยหน่อย โอ้แรงแรงแรง เสียแม็กครับ หายหน้าหายตาไปนานครับเสียแม็กนี่ โอ้รถคันนี้ยังอยู่ครับ ยังวิ่งกับทีมงานอาจารย์หน่อยอยู่ครับนี่รถคอกครับ เป็นรถห้างนะครับคันนี้ ขอบสูงสูงวิ่งไม้สมัยแต่ก่อนนะครับ อยู่ที่ภาคใต้ครับ ทีนี้เอามาวิ่งดินแล้วครับ ต้องตัดนะครับต้องตัดลงนะ ตัดลงแล้วค่อยประกอบใหม่นะครับ อ้อย ลั่นครับคันนี้ลั่น โอ้ สุดจัดครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ